เกิดหยังขึ้นครับเช้าๆแบบนี้ครับ เล่นแต่เช้าเลยครับ มาเบิ่งรถบ่แห้งครับ โอ้ยรถหยังช่างบ่แห้งเนี่ย บ้านเมืองเขาบ่ติด ติดอยู่ผู้เดียว <coughs> จมครับจม โอ้ยเสียเวลา รถบ่แห้ง ดีนะเลยไอ้รถไถคนรอมาซอยเนี่ย <laughs>
ใกล้ๆมันจะสิน้ำได้
เอาไฟท้ายออกน้ำมันจังแห้ง มันจังเบาตัวล่ะ ดีละเบิร์ดแล้วนี่ อธิบายบ้างครับเป็นยังไงครับ ทอแสดมาเลย จมครับโอ้ยเข้าหอดเบิดลงซ้ำรถยังคือขี่ลายแท้ ข้องใช้เลย
กองมือได้มันแห้งกองไหน
ข้องพี่แหน่มันแห้ง อ่ะไป บังรถแรงครับบังรถแรง เดี๋ยวเด้อให้ตั้งกล้องก่อน เอา เอ้ย เอาดึงต่อดึงต่อ รถไถก็จมแล้ว เรียบร้อยครับรถไถลงน้ำนี่แล้ว พ่อตั้งลำรถไถไหมก่อน
ไม่เห็นจะแรงเลย
ไม่เห็นจะแรงเลย <laughs> ใหญ่เลยว้าวบอกแล้ว เอากระชากเลย สิขึ้นแล้วสิขึ้นแล้วหน่อยเดียว ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ก่อนเดี๋ยว ตั้งลำรถไถใหม่ก่อนมันสิขึ้นแล้ว เอา มาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มีล่างหางที่โตมีกี่ล่ะ
พอพอโอ้ย เพื่อนยังเละอยู่ครับ เบิ้งขี้ตม รถบ่แรงเลยโอ้ยรถยังคือบ่แห้งเถอะวะ ไปแล้วครับปิดคลิปกับรถบ่แห้งมื้อนี้ เศร้าๆ ปิดคลิปกับรถบ่แห้งครับรถบ่แห้ง